ครับนี่ก็เป็นกระบวนการผลิตน้ำยา กระตุ้นรากของมิสเตอร์ชลนะครับก็ ฝากผลิตภัณฑ์ น้ำยาดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะครับซึ่งสวนใหญ่ๆก็นำไปใช้กัน แล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับฝากไว้ด้วยครับน้ำยาเล็กรากมิสเตอร์ชล
วันนี้มิสเตอร์ชลเรียกว่า แวะมาพอดีนะครับ ก็ เลยมาดูว่าฝักที่ผสมเอาไว้เนี่ย มันใช้ได้แล้วหรือยังก็เป็นการโชคดีครับบังเอิญว่าเข้ามาปั๊บเนี่ย เขา เหลืองแล้วจริงๆแล้ว ติดไว้หลายฝักมากฮะแต่ว่าเอาแตะปั๊บร่วงเลย ถ้าไม่มาเนี่ยก็คงไม่ได้แล้วครับก็รอลุ้นดูครับเพราะว่า ดีกว่าไม่ได้เปิดนะครับก็ไปเปิดฝักไว้ก่อน
นี่ก็ คือเราติดฝักไว้หลายกิ่งมากนะครับเนี่ยหลายฝักมากนะติดฝักไว้หลายฝักมาก เพื่อความชัวร์นะครับก็ควรจะตัด ค่อยๆทยอยตัด ไป เพาะนะครับวันนี้เราจะตัดไปแค่ประมาณสัก1ฝักนะครับ ฝักนี้ฝักในสุดนะฮะนี่ เพราะว่าที่เหลือไว้เนี่ย ก็ อันนี้ดูลักษณะเหมือนจะยังไม่แก่เท่าไหร่แต่เราสามารถใช้สูตรอาหารเพาะฝักอ่อนได้นะสูตรอาหารที่ผม ให้ไปเนี่ยก็คือสามารถเพาะฝักอ่อนได้ แล้วที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาทยอยตัดเขาก็จะเริ่มแก่ขึ้นเรื่อยๆแก่ขึ้นเรื่อยๆเพื่อความชัวร์ในการได้ต้นนะครับ อาการอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เขาก้านเขาเริ่มเหลืองแล้วเดี๋ยวเขาก็จะฝ่อต้องรีบตัดเลยครับได้ก็ได้วัดดวงกันไปเลย
ก็หลังจากที่ มิสเตอร์ชลนะครับสำรวจฝักกล้วยไม้ที่ได้ผสมพันธุ์เอาไว้นะครับ ก็โดยมากก็จะเป็นพวก ตระกูลช้างนะครับแล้วก็เป็นพวกช่อชะลูดนะครับซึ่งก็ มันเกิดอาการที่เรียกว่า เหลืองก่อนกำหนดครับก็จำเป็นจะต้องเอาไปเปิดฝัก สำหรับแฟนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะเมล็ดกล้วยไม้ครับก็ อาการที่ฝักของเขาเหลืองเนี่ยครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับโดยเฉพาะนะครับที่เราผสมพันธุ์ ประเภท ข้ามสายพันธุ์กันมากๆเนี่ย ก็ มักจะ ติดให้เราดีใจในช่วงแรกๆแล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยๆฝ่อเหลือง แต่ก็มีนักผสมพันธุ์กล้วยไม้หลายๆท่านครับ ก็นำฝักเหล่านี้ไปเข้าห้องแลบ บางทีมันก็ได้ครับแต่ได้ไม่มาก ได้ต้น2ต้นอะไรอันนี้สำหรับไม้ที่ข้ามสายพันธุ์แปลกๆใหม่ๆก็ถือว่า เป็นไม้ที่ทรงคุณค่าแหละครับก็เอาไปลุ้นกัน ส่วนไม้ธรรมดาธรรมดาที่ผสมเอาไว้อย่างที่มิตรชลทำนี่ก็คือนี่ก็เป็นช่อชะลูดนะครับ แล้วก็พวกตระกูลช้างเนี่ย โดยมากก็จะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเหลืองก่อนกำหนดนี่ก็ต้องลุ้นนะครับ วันนี้ก็เลยจะแถมในเรื่องของอาการของฝักที่มันเหลืองนี่ครับ คือถ้าฝักมันเหลืองนะครับ เหลืองตามอายุของฝักของเขาเองเนี่ย เช่นระยะเวลาเขาได้ อันนั้นก็คือเขาแก่เต็มที่แล้ว แต่ถ้าฝักที่เหลือง เป็นเหลืองผิดปกติ ก็เกิดจากการผสมพันธุ์ ข้ามสายพันธุ์แปลกๆ เรียกว่าโอกาสในการผสมพันธุ์เนี่ย เหมือนหมาผสมไก่อะไรประมาณนั้นเป็นไปได้ยาก เขาก็จะเกิดอาการเรียกว่า เหลืองก่อนกำหนด เช่นอายุฝักเขาได้สัก10 เดือนนะฮะ แต่ว่าพอ3 เดือนเนี่ยเขาเริ่มเหลืองแหละ กรณีที่เกิดการข้ามสายพันธุ์แล้วเหลืองก่อนกำหนดแบบนี้ ถ้าเราเพาะกล้วยไม้เป็นแล้วนำเข้ามาเพาะนะครับ เราก็อาจจะได้ ต้น จำนวนไม่กี่ต้นเล็กน้อยก็เป็นไปได้ ทีนี้ก็ต้องไปลุ้นกันละครับว่า หลังจากที่เราเปิดฝักแล้วเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นฝักที่ปกติหรือฝักที่เหลือง มันก็จะต้องมีการ ตรวจสอบนะครับว่าเมล็ดของกล้วยไม้เนี่ย เขาสมบูรณ์แข็งแรงหรือไม่ด้วยการทดสอบ โดยการส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ ซึ่งมิสเตอร์ชลก็เคยทำให้ดูมาแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาขยายความว่า ไอ้เมล็ดที่สมบูรณ์เนี่ย กับ เมล็ดที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยนะครับ มันแตกต่างกันอย่างไร ก็เพื่อคลายข้อสงสัยนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ย ไปทำตามมิสเตอร์ชลแล้วบอกว่าเพาะไม่ขึ้น บางที มันไม่ขึ้นไม่ใช่สาเหตุจากอาหารไม่ดีนะ แต่มันก็อาจจะเป็นสาเหตุจาก 1 คือมันไม่มีเมล็ด 2 คือมันมีเมล็ดนะ แต่เมล็ดมันไม่สมบูรณ์ นะครับ มิสเตอร์ชลก็จะขยายความให้ดูว่าไอ้เมล็ดที่ไม่สมบูรณ์เนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้าง ก็คือเมล็ดที่อ่อนแอนะครับ เมล็ดที่ ลีบ ไม่มี embryo หรือไข่แดงอยู่ภายใน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเมล็ดที่สมบูรณ์นะครับ มีไข่แดงชัดเจน ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเมล็ดที่อ่อนแอนะครับ ก็นิวเคลียสอันนี้หนักเลยครับ เมล็ดลีบเลย ไม่มีไข่แดงนะครับ ส่วนอันนี้ก็มีเหมือนกัน แต่มีเล็กน้อย ก็เรียกว่าถ้าส่องกล้องออกมาแล้วเป็นอย่างนี้คือ โอกาสได้ต้นน้อยมากครับ อาจจะมีขึ้นบ้างนะครับ แต่ขึ้นไม่ ครับ ก็หวังว่า คลิปวันนี้คงจะมีประโยชน์กับผู้ที่สนใจในเรื่องของการ เพาะกล้วยไม้นะครับ ก็อย่างที่ผมว่านะครับ เพาะกล้วยไม้เป็นเห็นรายได้ มันเห็นรายได้จริงๆนะครับ แล้วก็สามารถจะประกอบเป็นอาชีพได้เลย ครับสำหรับวันนี้สำหรับแฟนๆที่ชอบอกชอบใจก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมิสเตอร์ชลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่มิสเตอร์ชลพยายาม จะนำเสนอนะครับให้กับแฟนๆที่สนใจนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับแฟนๆที่ติดตามกัน หากใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรือจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับบอกเล่า90กันในเรื่องของ การเพาะปลูกกล้วยไม้หรือต้นไม้ประเภทอื่นๆนะครับก็มิสเตอร์ชลก็ยินดีนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ